ก่อน
หยอกหยอก
อะไรปล่อยอะไรนะปล่อยอะไรอันดับแรก
ติ ปล่อยปลา
อันดับแรก
ปล่อยปลาเหรอ
ปล่อยเต่า
เฮ้ย
หมอปลาทำไมเปลี่ยนข้าง
ฮะ ก็คงไม่ลงตัวกันนะมั้ง
เดี๋ยวกูว่าโดนส้นตีนลุงพลกันมั่ง
พ่อนานๆมาที่นี่ทีขอร้องหน่อยอยากร้อง
เอาเลย อนุญาตลูก
ตีดิ <laughs> รู้แล้วตี นายกประยุทธ์บอกให้ประหยัดโควิดระบาดแสนระบม
ร้องเข้าท่า
สุดที่จะคื
เชียร์นายก
นฟื้นคมงานงดละงม แทบงาย เราชนะคนละครึ่งทำตึงอารมณ์ใช้แล้วเน็ตล่มบลาย
โอ้โห โอ้โห
ไว้
ไอ้บ้า แม่
มึงพูดเหมือนแค้นนะไอ้มิม
โอ้
เหมือนมึงไม่ได้คนละครึ่งเนาะ
ไม่ได้อะดิ
โถ ทุกวันนี้ได้อาทิตย์ละ700 800กระบุนหัวแล้ว
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you กูไม่
นี่เขา
ได้ให้มึงกูให้หลวงพ่อ
ไม่ใช่กูแล้วกูก็ดีใจตั้งนาน
อย่างมึงอ่ะมึงไม่ต้องหรอกอย่างมึงต้องฟังเพลงนี้
มึงบังเอิญมึงบังเอิญ
อย่างมึงอ่ะหลวงพ่อนะ Happy Birthday อย่างมึงอ่ะมาจะเกิดชิงมาเกิดมาจะเกิด
ส้นตีนเนี่ย กูเกิดพร้อมหลวงพ่อ
เออมึงพูดถูก
กูโชคดีที่กูเกิดมาเป็นลูกเจ้าเว้ย
เจ้าอะไรวะ
เจ้าวาด ยังไงก็ช่วยกันขำนะแม่อย่าเก็บไปขำที่บ้านเดี๋ยวมุกมันจะบูดเอาครับ วันนี้มาเกือบไม่ถึงวัด
อ่ะทำไม
แ
ทำไม
ไม่ถึงวัด
ล้วก็เกือบจะต่อยกับพ่อเฉลิมชัยอยู่แล้ว
เฮ้ย
ทำไมเหรอ
ไอ้ไผ่ เวลาหางานนะตื่นให้เต็มตัวก่อนแล้วค่อยโทรบอกงาน
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ไอ้ไผ่ก็พ่อตอนที่กูโทรมามิ้นลูกพ่อมีงานวันที่25 มีนาพ่อเล่นวัดมะขามล้มกูจะเจอไหมล่ะวัดมะขามล้มอ่ะ
มะขามล้มนั้นมันอยู่สุพรรณบุรีหนู
มะขามเรียง
ก็นั่นนะที่พ่อบอกงานไม่รู้เรื่องอ่ะแล้ววันนี้เล่นให้ดีนี่ดงลิเกนั่นน่ะ
สองพี่น้อง รู้ได้ไง
เล่นดีก็ดีไปถ้าเล่นไม่ดีพรุ่งนี้นินทากันแฟบ ดูใจคนนั้นสิพักเนี่ยเอาพัดบังปัก
โอ้
นินทาเหรอ
นี่น่า
ไอตาซอกแซก
ไม่น่าจะนินทาน่าจะด่าผมอยู่ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะแม่ช่วงนี้ยุคโควิดเฉลิมชัยก็โดนงดงานไปเยอะใครที่เคยโทรมาหาแล้วเราติดก็ลองโทรมานะแม่เผื่อเราจะว่างอย่างพรุ่งนี้เราทำการแสดงที่วัดพระนอนอำเภอบ้านไข่บ้านมันจังหวัดหาแดกกันเอาเอง
ครับผม ครับ
คือเราไม่มีงานนะแม่
คิดว่าพระนอนจากศรีสิงห์บุรี
ก็
นี่ลิเกเฉลิมชัยเนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นับตั้งแต่ต่อไป190
เราแสดงไม่ได้หยุด
ยังไม่มีใครหาแม้แต่คืน ยังเงียบเพราะโควิดไง
พ่อ
โควิด
เป็นเหมือนกันทุกคณะ
เข้าไปไหว้พระที่วิหารยังวิหารเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะพ่อ
ครับ เฮ้ยพูดไปเล่น
จริงผมเจอมากับตัวเลยแล้วเห็น
พ่อน่ะไปไหว้มาแล้ว
ผมไปไหว้มาแล้วอิทธิฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มาก
ศักดิ์สิทธิ์นั้นอยู่ในใจพ่อแต่มึงศักดิ์สิทธิ์ยังไง
จริงๆ ผมเจอกับตัวเลยขนลุกได้แค่ปักธูปเนี่ยปาฏิหาริย์เขาเกิดเลย
เฮ้ย
เกิดอะไรวะ
ผมหยิบธูป3 ดอกจุดเทียนผมจูงเมียผมไปเนี่ยวันนี้มากับเมียนะ
Amazing
มาด้วยกัน
เฮ้ย
เจอด้วยกันแล้วไปไหว้หลวงพ่อด้วยกันทำบุญวันเกิด
แน่
จุดธูปไหว้เลยบอกหลวงพ่อครับปีนี้ผมขอให้ผมห่างไกลจากสิ่งชั่วร้าย พอกลับมาลงลิเกเท่านั้นเนี่ย
เดี๋ยว ให้ห่างไกลจากสิ่งชั่วร้ายนั่นก็หมายความว่าสิ่งไม่ดีจะออกไปจากชีวิตเรา
โรคภัยไข้เจ็บ
ใช่
แล้วยังไง
พอกลับมาลงลิเกเท่านั้นเนี่ยเมียผมกลับบ้านเลย นี่ไงห่างไกลจากสิ่งชั่วร้ายจริงๆ
มึงกลับไปก็ไม่ได้ฉลองวันเกิดสิเนี่ยมึงเนี่ย
พ่อลอง
ไปพูดว่าเขา
ไปขอแบบผมมั่งเผื่อ
อย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อมัน
แม่ไม่ได้ยิน
ฮะ
แม่ไม่ได้ยิน
ได้ยินเราไปสระบุรีดีกว่าพ่อ
เดี๋ยวพอเลิกแล้วกูจะไปขอบ้าง
ฮะ
กูจะไปขอบ้าง
รุ่นนี้ไปยากรุ่นนี้เขาเกาะพ่ออย่างเห็บอย่างหมัดอยู่นี่เนี่ย คุยกัน
เฮ้ยเข้าเรื่องเถอะเรื่องนี้ มันล่อแหลมล่อแหลม
คืนนี้ค่อยไปเที่ยวกัน
เที่ยวอะไรวะ
ฮะ
ณแผ่นดินเนี่ย ตรงเนี้ย
เออ